รอนานแล้วคุณเธอยังไม่ลงมาสักที ในรถก็ นานแล้วนะไม่มา โอ้ร้อนเดี๋ยว เข้าโหมดชาร์จ หน่อย เพื่อทำการ ชาร์จแบตแล้วก็เปิดแอร์เย็นๆในรถดีกว่ารอคุณเธอมานานแล้วนี่เนี่ยไม่ยอมมาสักที นั่งอยู่ในรถแอร์เย็นสบายรอคุณเธอ คุณเธอเมื่อไหร่จะมาเนี่ยช่วยมาไวๆหน่อยหิวข้าวแล้ว และนี่นะครับคือข้อดีของตัว Xpander ตัว HEV นะครับสามารถจอดรถอยู่กับที่เข้าสู่โหมดชาร์จและเปิดแอร์เย็นๆแบบนี้ได้นะครับอะไรจะฟินเท่ากับการนั่งอยู่ในรถนะครับเปิดแอร์เย็นๆนั่งรอแฟนนะครับแต่ตอนนี้เธอไม่มาสักทีผมหิวข้าวแล้วนะ เพราะว่าถ้าโหมดนี้ถูกใจยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจะซื้อรถ แนะนำ Xpander ตัวที่เป็น HEV อีกตัวหนึ่งให้เป็นตัวเลือกของคุณนะครับฝากโอพระราม2ด้วยดูแลด้วยนะครับลาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ โทรหาโอนะข้างล่างเลยเบอร์นี้นะครับ 0955423563 พร้อมให้บริการครับ